วันนี้ตรงกับวันที่4เดือนที่4เนาะ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่มองเห็นว่าโลกุตระเป็นเรื่องใหญ่ อย่างอื่นก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย พอโลกุตระธรรมที่เราสวดเมื่อกี้นี้เป็นอันที่ยิ่งใหญ่ ต่างคนต่างมีเป้าหมายไปถึงจุดจุดนั้น โลกุตระ ถ้าเราเห็นสิ่งนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต ทุกอย่างเราจะเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็น เรื่องที่ง่ายดาย นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทำได้ยาก ในชีวิตของเรา มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ใหญ่ มีแนวทางประพฤติปฏิบัติ ให้ปฏิบัติตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ ทุกคนย่อมทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือฆราวาส อันไหนที่พระพุทธองค์บอก พระธรรมไหนที่พระพุทธองค์แสดงไว้ ทุกคนย่อมทำได้ทั้งหมด มันไม่ได้มีสิ่งใดที่มันยากที่สุดนี่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราก็คนเหมือนกัน ท่านต้องการให้เราเข้าใจในพระธรรมคำสอนในทุกๆอย่างที่พระพุทธองค์ได้แสดงเอาไว้ เราจะเข้าใจพระธรรมที่พระพุทธองค์แสดงได้อย่างไรถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเท่านั้นถึงจะเห็นพระพุทธเจ้า ไม่รู้ว่าเราจะไปเห็นพระพุทธองค์ได้อย่างไรถ้าเราไม่กล้าหาญไปปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการบำเพ็ญบารมีเราควรเดินอยู่บนทางที่ถูกต้อง การเดินอยู่บนทางที่ถูกต้องก็คือแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง แม้แต่ใครก็ตามที่บำเพ็ญบารมีมามากมายในอดีตชาติ แต่ถ้าเดินยังไม่ถูกทาง ชีวิตนี้ก็ยังไม่หลุดพ้น ก็จะต้องรอไปอีกชีวิตถัดไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการวัดบารมีของตัวเอง นี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ย เรากำลังวัดบารมีของตัวเอง กำลังมาฝึกเดินตามรอยบาทพระศาสดา มาเลือกทำในสิ่งที่ยาก อยู่ที่นี่ไม่ได้สอนสิ่งที่ง่าย สิ่งที่ง่ายมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่เราเอาสิ่งที่อยู่ในตัวของตัวเรา มาสอนเป็นอารมณ์กรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสไว้สิ่งที่อยู่ในตัวของเราก็มีแต่ลมหายใจ อย่างอื่นยังเป็นมโนอยู่ มโนภาพ มโนรูป แต่สิ่งที่อยู่กับเราตั้งแต่เกิดก็คือลมหายใจ แต่เราไม่รู้ เรามองข้ามลมหายใจ ทั้งๆที่ลมหายใจมันมีประโยชน์มาก เวลาที่เราตายลมหายใจมันก็ตาย แต่จิตมันไม่ตาย ที่เราพูดกันเมื่อคืนนี้จิตมันไม่ตาย ก็เพราะว่าจิตยังยึดติดอยู่ในรูป อยู่ในสิ่งที่นึกขึ้นมาได้อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายังนึกขึ้นมาอยู่ ย่อมนั่นแหละเป็นกรรมชรูป เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้และเห็นธรรมตามความเป็นจริงต้องปฏิบัติอย่างมีระบบ สิ่งที่เรายึดติดยึดมั่นก็คือรูปภาพวัตถุ ที่เราพูดถึงจิตดวงสุดท้าย ถ้าเรายึดในสิ่งที่ยังผิดอยู่ ชีวิตถัดไปก็ยังเจอสิ่งเดิมๆ ถ้าเราเดินอยู่บนทางที่ถูกต้องปฏิบัติไม่นานก็สำเร็จได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าของเราทรงเป็นผู้ที่มีปัญญามาก เอาอาวุธไว้ให้เราทำ ถ้าเราเลือกปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าของเรา ถึงแม้จะยาก แต่พอมันได้แล้วมันคุ้มค่ามาก สิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ มันเป็นการท้าทาย มันเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมาก มันเป็นสิ่งที่งดงาม ไม่รู้จะพูดอย่างไรดี ธรรมะพระพุทธเจ้ามันละเอียดอ่อนมาก ถ้าปฏิบัติแล้วมันจะเข้าใจ บางสิ่งบางอย่างเรายังต้องตามบุคคลอยู่ พระพุทธองค์ไม่ให้ตามบุคคลนะ พระพุทธองค์ให้ตามพระธรรม ใครก็ตามที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีวาจา มีวาทะ แต่ยังไม่ใช่แนวทางของพระพุทธเจ้า ไม่สามารถสอนผู้อื่นให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติอานาปานสติก็คือการเลื่อยไม้ วันใดวันหนึ่งที่เรากำหนดลมหายใจได้ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆ ปัญญาก็เกิด ปัญญานั้นก็เรียกว่าแสงแห่งสมาธิ เมื่อจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำไมสมาธิจะไม่เกิดขึ้นมา เพราะการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวทำให้จิตของเราจากความมืดเป็นความสว่าง มืดมาสว่างไป หลับตาลงไปทำไมมันมืดจังเลย ถ้าไม่สังเกตที่เปลือกตาจริงๆมันไม่มืดนะ แต่พอจิตอยู่กับลมหายใจทีนี้มันจะไม่มีความมืดนะเดี๋ยวนี้ เพราะเรากำลังเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว ที่สำคัญคือเจริญกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าของเราทรงชื่นชมซะด้วย หายใจเข้าบริกรรมว่าเข้า หายใจออกบริกรรมว่าออก คำบริกรรมเปรียบเสมือนกับการบริกรรมนิมิตให้มาหาณจุดกระทบ เพราะว่าเป้าหมายของการปฏิบัติอานาปานสติก็คือบรรลุถึงอัปปนาฌาน ถ้าเราต้องการแค่ความสุขสงบมันก็ง่ายมาก ไม่จำเป็นจะต้องไปหาอุบาย ต้องการแค่ความสุขสงบในการนั่ง แค่ทำพรหมวิหารให้มันเกิดขึ้นก็พอ แผ่เมตตาให้ตนเองเยอะๆ ทุกียตานังบริหารันตุ ต้องการแค่ความสุขสงบแบบนั้นง่าย ที่สุด ไม่ต้องไปหาอุบายที่ไหนแล้ว พระพุทธเจ้าให้อาวุธมา ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสบายใจ ทำอยู่แบบนี้จนออกจากสมาธิ มีแต่ความสุขสงบ ทั้งภายในและภายนอกด้วย ถ้าทำบ่อยๆ มีอานิสงส์ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาอุบายอะไรมา ไม่จำเป็นต้องไปสะเดาะเคราะห์ เคาะกรรม แค่เราอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันชนะทุกอย่าง ถ้าเราอยู่กับอดีตอนาคต อารมณ์ปัจจุบันข้ามไปเลย คนเราทั้งหลายชอบให้อดีตมาขโมยความคิดปัจจุบันเราไป ชอบให้อนาคตมาขโมยความคิดปัจจุบันและสติปัญญาของปัจจุบันของเราไป แต่เราก็ร่วมมือ เพราะว่ากิเลสมันไม่ค่อยชอบ กิเลสมันชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีสีสันกิเลสมันชอบ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใด สมาธิก็เกิดอยู่สิ่งนั้น จิตอยู่ ที่การมองเห็นสมาธิก็เกิดอยู่ที่การมองเห็น จิตจดจ่ออยู่ที่เสียงสมาธิก็เกิดอยู่ที่หูนุ่น จิตจดจ่ออยู่ที่ปลายจมูกสมาธิก็เกิดที่ปลายจมูก จมูกมันก็อยู่ที่เดิมอยู่แล้ว เราจะให้สมาธิเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราก็ต้องไปหาอะไรไปกระทบ แม้แต่รูปภาพมากระทบที่ตาเรายังรู้ว่ามันงาม เสียงที่มากระทบที่หูเรายังรู้ว่ามันไพเราะ แต่ถ้าเอาลมหายใจมากระทบที่ปลายจมูก หาอะไรเปรียบก็ไม่ได้ หาอะไรมาเปรียบเทียบก็ไม่ได้เมื่อลมมากระทบที่ปลายจมูก มันลึกซึ้งเหลือเกิน ไม่มีอะไรเทียบเท่า เมื่อจิตของเราจดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออกอีกหน่อย สมาธิเกิดขึ้นมา ลมเบา จิตเบา ลมละเอียด จิตละเอียด หาลมก็ไม่เจอ เพราะลมมันเบา สติปัญญาไม่ชอบแบบนั้น สติปัญญาต้องเจริญให้ได้ ถ้าเราตามรู้ความละเอียด ความเบาของลม จิตของเราจะไม่นิ่งอยู่ที่เดิม เพราะว่าสติปัญญาชอบอยู่ที่เดิม ไม่ชอบไปหลายๆที่ ถ้าไปหลายๆที่มันไม่เจริญ เหมือนกับการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ถ้าเราไปที่นี่ปฏิบัติอันนี้ ไปที่นั่นปฏิบัติอันนั้น ไม่รู้ว่าเราจะเจริญสมาธิด้วยแบบใด แต่ถ้าเรามีอาวุธแล้วมีความเข้าใจในการปฏิบัติ อยู่ที่ใดก็มีประโยชน์ เพราะมีอาวุธ มีสิ่งที่เราจะต้องทำ เขาเรียกว่ากรรมฐานส่วนตัว เมื่อจิตของเราหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลา จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ จิตก็คือส่วนหนึ่งของที่อยู่ภายใน เราเอาจิตไปกำหนดลม ให้มันรู้ว่ามันกระทบ จิตนิ่งอยู่ที่นั่นอีกหน่อยแสงมันก็ปรากฏ ปรากฏอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้มั่ง มาดึงดูดจิตของเรา ถ้าเรากำหนดลมต่อไปอีกหน่อยแสงมันก็ค่อยมั่นคงนะทีนี้ ถ้าเราไม่สนใจมันยิ่งมาบ่อย ในเวลานั้นพยายามมีโยนิโสมนสิการ วางแค่จิตไว้อยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียว เขาเรียกว่าเอกคตาจิต ถ้าจิตไม่อยู่ที่เดิม เดี๋ยวก็ไปรู้สิ่งนั้นรู้สิ่งนี้ ถ้าเราไปตามรายละเอียดของลมหายใจจิตก็หลุดออกจากการปฏิบัติทันที เพราะฉะนั้นจุดที่เราควรรู้ คืออยู่ที่ปลายจมูก และสิ่งที่เราควรรู้คือลมที่กระทบปลายจมูก <coughs> จิตที่รู้สิ่งเดียวนานๆ แสงปรากฏวับวับแวบแวบอยู่ที่นั่นที่นี่ อันนี้ก็ดี พอเราปฏิบัติถูกวิธีแสงมันก็ปรากฏ เมื่อจิตสงบตั้งมั่นไม่มีโลภะโทสะโมหะแสงปรากฏ อันนี้เป็นกระบวนการ ถ้าจิตของเราจดจ่ออยู่กับการหายใจมากขึ้นมากขึ้น แสงปรากฏขึ้นมา อันนี้เป็นกระบวนการที่ถูกต้อง เพราะว่าลมเป็นเหตุทำให้เกิดแสงนะ คำบริกรรมของเราเปรียบเสมือนกับการบอกให้แสงมาหานะ ถ้าเราบริกรรมถูก สมาธิเกิด บริกรรมผิด สมาธิก็ไม่เกิด อานาคือเข้า ปานาคือออก หายใจเข้ากระทบแล้ว หายใจออกกระทบแล้ว หายใจเข้าบริกรรมว่าเข้า หายใจออกบริกรรมว่าออก เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วจะรู้และเห็นตามความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสไว้ ในสมาธิสูตรนะ ถ้าจิตของเราไม่ตั้งมั่นแล้วเราจะมีสมาธิได้หรือเปล่า จิตของเราจดจ่ออยู่ที่การหายใจ จิตก็ตั้งมั่น ถ้าจิตไปอยู่ที่อื่น สมาธิก็ไม่เกิด ระยะเวลามันก็ยืดยาวออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว จิตที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลาสมาธิก็จะเกิดขึ้นมา เมื่อแสงปรากฏแค่ยอมรับโดยไม่ร่วมมือ ลองพิจารณาดูนะ